กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขา มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่ามะลิหน้าตาน่ารัก ผิวคล้ำแดด ผมหยักศกพันกันยุ่งๆ ตามประสาเด็กชนบท แต่น้ำใจของหนูมะลินั้นใหญ่เกินตัว แม่ของหนูเสียไปตั้งแต่มะลิยังเล็ก พ่อก็ล้มป่วยเดินเหินไม่สะดวก ทำให้หนูต้องรับหน้าที่ดูแลบ้านเองทั้งที่ยังอายุเพียงแค่ 9 ขวบ ทุกเช้ามะลิจะตื่นแต่ไก่โห่ แบกตะกร้าเดินเข้าป่าไปเก็บเห็ด เก็บผักหาไข่มดแดง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่พอจะเอามาแลกข้าวสารกับลุงช่างตีข้างหมู่บ้านได้ พวกผู้ใหญ่ในหมู่บ้านต่างเอ็นดูมะลิ เพราะเด็กน้อยคนนี้ไม่เคยบ่น ไม่เคยเรียกร้อง และมักจะมีรอยยิ้มอยู่เสมอ วันหนึ่ง ขณะที่มะลิเข้าไปในป่าลึกกว่าทุกครั้ง ขณะกำลังปีนต้นไม้จะเก็บลูกหวายจู่ๆ เธอก็เห็นประกายสีทองวาววับจากใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง แสงอะไรวะมะลิพึมพำแล้วค่อยๆ เดินเข้าไปใกล้ เบื้องหน้าเธอคือต้นไม้สูงใหญ่ มีใบคล้ายต้นชมพู่แต่แปลกตรงที่ลำต้นเป็นสีเงินวาวราวกับเคลือบปรอท และที่สำคัญที่สุดมันมีผลสีทองแขวนห้อยเต็มต้น โห สวยจังเลยมะลิมองตาค้าง เธอเอื้อมมือไปแตะผลไม้หนึ่ง ลูกมันกลมๆ คล้ายส้มโอแต่เล็กกว่า พอสัมผัสเบาๆ ก็หลุดลงมาอยู่ในมือทันที หนูมะลิเห็นว่ามันไม่เหมือนผลไม้ทั่วไปเลย ลองเคาะดูก็กองกอง เสียงเหมือนโลหะ ด้วยความสงสัยมะลิรีบเดินกลับบ้าน เอาเจ้าผลไม้ทองคำลูกนั้นไปให้ลุงช่างตีดู ลุงลองขูด ลองตอก ลองทุบอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะหันมาพูดเสียงสั่นว่า มะลิ นี่มันทองคำแท้เลยนะลูก หนูไปเอามาจากไหนเนี่ย มะลิเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลุงฟัง โดยขอร้องให้ลุงเก็บเป็นความลับ เพราะกลัวคนจะไปแย่งต้นไม้ของเธอ ลุงพยักหน้าและให้คำสัญญา หลังจากนั้นมะลิก็จะแวะเวียนไปที่ต้นไม้ต้นนั้นทุกสัปดาห์ เก็บผลทองคำกลับมาอย่างละนิดละหน่อย ไม่เคยโลภมาก แค่พอขายได้เพื่อซื้อข้าวของให้พ่อ และเอาไปแลกเสื้อผ้า ขนมกับเด็กในหมู่บ้าน โดยไม่เคยบอกว่าได้ทองมาจากไหน เธอเริ่มซื้อรองเท้าให้เพื่อนๆ ซื้อถังน้ำให้ยายข้างบ้าน ช่วยค่ารักษาพยาบาลให้หมอประจำหมู่บ้าน และแจกขนมให้เด็กๆ ทุกเย็น ทุกคนต่างสงสัย แต่ก็ไม่มีใครกล้าถามตรงๆ เพราะมะลิยังคงเป็นมะลิคนเดิม เด็กน้อยใจดีที่ไม่เคยเปลี่ยนไปแม้จะมีเงินใช้ แต่ในโลกนี้มันก็มีอยู่เสมอแหละหลานเอ๋ย ไม่ว่าเราจะดีแค่ไหน ก็ยังมีบางคนที่ไม่พอใจ หลังจากที่มะลิแบ่งปันทองคำจากต้นไม้นั้นให้คนในหมู่บ้านแบบไม่เปิดเผย วันเวลาผ่านไปเกือบปี เด็กหญิงตัวเล็กๆ กลายเป็นเหมือนนางฟ้าในสายตาของชาวบ้าน แม้จะไม่ร่ำรวยโอ่อ่า แต่ไม่มีใครเดือดร้อนเรื่องข้าวของอีก เพราะมะลิช่วยเหลืออยู่เสมอ แต่ในโลกใบนี้ไม่ใช่ทุกคนจะซาบซึ้งกับความดีหรอกนะหลานเอ๋ย ในหมู่บ้านมีชายคนหนึ่งชื่อจัน เป็นคนหน้าตาเคร่งขรึม ไม่ค่อยพูดกับใคร เขาเคยมีที่นา มีวัว แต่เอาไปเล่นพนันหมด สูญเสียจนเหลือแค่กระต๊อบโทรมๆ ข้างป่า พอจันเห็นว่าชาวบ้านต่างพากันชมมะลิว่าทำให้หมู่บ้านอุดมสมบูรณ์ขึ้น เขาก็เริ่มหมั่นไส้และสงสัยว่าเด็กอย่างมะลิเอาเงินมาจากไหนกันแน่ เขาเริ่มแอบสะกดรอยตามมะลิในวันที่เด็กหญิงหิ้วตะกร้าเข้าป่า มะลิระวังตัวดี เธอเดินอ้อม เดินหลอกซ้ายหลอกขวา แต่จันเป็นคนหัวไว เขารอถึงตอนกลางคืน ลอบเข้าไปค้นบ้านของลุงช่างตี แล้วเจอเศษทองที่ลุงเก็บไว้เพื่อทดสอบโลหะ นั่นแหละ ตาแก่นี่ตาโตเท่าลูกมะพร้าว รีบกลับบ้านไปขุดเอาจอบกับมีดพร้าทันที รุ่งเช้าเขาเดินดุ่มๆ เข้าป่าในทิศทางที่มะลิไป แม้จะหลงอยู่พักใหญ่ แต่ด้วยรอยเท้าของเด็กและความโลภที่รุนแรง มันทำให้เขาเจอต้นไม้ต้นนั้นจนได้ โอ้ย พระเจ้าช่วย ต้นอะไรฟะเนี่ย เขาอุทาน ผลทองคำยังห้อยระย้าราวกับพวงมะม่วงต้นดก จันแทบไม่เชื่อสายตา เขาคว้าผลหนึ่งลงมาเคาะฟังเสียงก้อง ดังก้องใจแทบวูบ แต่แทนที่จะเก็บเงียบไว้แบบมะลิ เขากลับทำในสิ่งตรงข้าม รีบเก็บผลทองไปขาย แล้วแอบไปกระซิบชวนพรรคพวกนักเลงในหมู่บ้านให้ไปช่วยขุดย้ายต้นไม้ทองคำออกมาเลย เพราะเขาไม่พอใจแค่ผล เขาอยากได้ทั้งต้น แผนการของจันเริ่มต้นตอนกลางดึก เขากับพรรคพวกอีกสามคนถือขวานเสียมเชือก เดินเข้าป่าไปที่ต้นไม้ทองคำ ทันทีที่พวกเขาฟันเปรี้ยงแรกลงบนลำต้น เสียงบางอย่างก็ดังก้อง ไม่ใช่เสียงไม้หัก แต่มันเป็นเสียงเหมือนกระดิ่งเหล็กดังลั่นไปทั่วป่า ลมที่สงบกลับพัดแรงขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ใบไม้ปลิวว่อน ฟ้าผ่ากลางท้องฟ้าที่ไร้เมฆ พวกชายโลภตกใจวิ่งหนีกันกระเจิง ใครล้มก็ถูกกิ่งไม้ฟาดใส่เหมือนมีมือมาจับ มะลิที่รู้สึกแปลกๆ จากลมเย็นที่พัดเข้าหมู่บ้านตอนกลางดึก ก็รีบลุกจากที่นอนแล้ววิ่งเข้าป่า ทันทีที่ไปถึง เธอเห็นต้นไม้ทองคำกำลังส่องแสงเรืองรอง แต่แสงนั้นเริ่มสั่นไหว เหมือนกับมันเจ็บปวด ใบไม้ร่วงโรย ลำต้นซีดจาง อย่าทิ้งหนูนะ อย่าเพิ่งหายไป มะลิร้องไห้ กอดต้นไม้อย่างแน่น แต่แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ผลทองคำเริ่มร่วงลงทีละลูกทีละลูก แต่เมื่อกระทบพื้น มันไม่ส่งเสียงก้องอย่างเคยอีกแล้ว มันกลายเป็นก้อนหินธรรมดา ลำต้นที่เคยวาววับเหมือนเงิน เริ่มกลายเป็นสีดำไหม้ ใบไม้แห้งกรอบ เสียงลมกลายเป็นความเงียบ มะลิร้องไห้หนักมาก เธอรู้ดีว่าต้นไม้ทองคำไม่ใช่แค่ต้นไม้ แต่มันคือสิ่งมีชีวิตที่รับรู้ถึงเจตนา ต้นไม้ที่เกิดจากความบริสุทธิ์ของใจ และเมื่อใจคนรอบข้างเปลี่ยนไป ต้นไม้ก็ดับสูญไปพร้อมกัน หลังจากคืนนั้น ต้นไม้ทองคำก็ไม่เหลือเค้าความมหัศจรรย์อีกเลย ลำต้นกลายเป็นสีดำสนิท เปลือกแตกร้าว ใบร่วงจนหมด เหลือแต่กิ่งแห้งเหี่ยว ราวกับถูกไฟเผา พอมะลิหอบหิ้วความเสียใจกลับมาหมู่บ้าน เธอก็พบว่าข่าวเรื่องต้นไม้ทองคำแพร่กระจายไปทั้งหมู่บ้านแล้ว เพราะพวกของจันที่หนีออกจากป่าไปคุยโม้ว่าเจอต้นไม้วิเศษ แต่แล้วกลับหายไปต่อหน้าต่อตา บางคนเชื่อ บางคนไม่เชื่อ บางคนโกรธ บางคนตกใจ แต่สิ่งที่แน่นอนคือ ผู้คนเริ่มจ้องมองมะลิด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ก่อนเคยมองด้วยความเมตตา ตอนนี้กลายเป็นความสงสัย อ้าว แล้วทำไมไม่แบ่งทองให้ทุกคนแต่แรก เด็กนี่ซ่อนสมบัติเงียบๆ คนเดียวเหรอ หรือว่ายังมีต้นไม้ต้นที่สองอยู่ คำครหากระซิบกระซาบไม่หยุด เด็กบางคนที่เคยกินขนมจากมะลิก็เริ่มไม่กล้ามาเล่นด้วย พ่อแม่สั่งห้าม พวกผู้ใหญ่บางคนก็เริ่มเอาของที่มะลิเคยให้ รองเท้า ถังน้ำ ผ้าเช็ดตัว โยนคืนไว้หน้าบ้านเธออย่างเงียบๆ เหมือนมันเป็นของต้องคำสาป ลุงช่างตีพยายามปกป้องมะลิ เขาเดินไปเคาะประตูแต่ละบ้าน บอกความจริงว่าเด็กคนนี้ไม่เคยเก็บทองไว้คนเดียว ทุกอย่างที่มีก็แจกจ่ายมาตลอด แต่คนที่มีใจโลภ ต่อให้เห็นความจริงก็ยังเลือกที่จะไม่เชื่อ ส่วนจันทร์หลังจากกลับจากป่า เขาป่วยทันที ตัวสั่น หายใจติดขัด ฝันร้ายทุกคืน เห็นต้นไม้ทองคำตามมาหลอกหลอน เขาเริ่มละเมอพูดว่า อย่ามาเอาคืน ฉันแค่จะเอาไปใช้เอง จากที่เคยเดินเชิดหน้า เขากลายเป็นชายแก่โทรมๆ ที่นั่งซุกตัวอยู่ในเพิงไม้ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ วันหนึ่งมะลิตัดสินใจเอาก้อนหินที่เคยเป็นผลทองคำใส่ตะกร้า เดินไปแจกจ่ายตามบ้าน นี่ค่ะ คืนผลไม้ให้ทุกคนแล้ว หนูไม่อยากให้ใครคิดว่าหนูแอบเก็บไว้ แต่ชาวบ้านหลายคนก็ทำแค่รับไปด้วยใบหน้าเฉยชา บางคนรับเพราะสงสาร บางคนไม่รับเลยด้วยซ้ำ แล้วพูดเหน็บว่า เอาหินมาทำไม จะให้เอาไปต้มกินหรือไง หนูมะลิไม่ว่าอะไรเลย หล่อนแค่ยิ้มบางๆ แล้วเดินกลับบ้านเงียบๆ หลังจากวันนั้นหมู่บ้านที่เคยคึกคักก็เริ่มเงียบเหงา ทุกอย่างที่เคยได้ฟรีจากน้ำใจของเด็กหญิงค่อยๆ หมดลง ข้าวของที่เคยล้นก็หายไป เสื้อตัวเก่ากลับมาเย็บซ้ำ ขนมที่เคยกินทุกเย็นก็ไม่มีใครได้อีก พอไม่มีใครได้รับสิ่งของฟรีๆ ทุกคนถึงเพิ่งนึกได้ว่า สิ่งที่มะลิให้มาตลอด ไม่ใช่แค่ทองหรือของใช้ แต่มันคือน้ำใจที่แท้จริง หลังจากวันนั้น หนูมะลิยังคงเงียบๆ ไม่ได้พูดอะไรมาก เธอยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม ไม่โกรธ ไม่ตอบโต้ แม้ใครจะเมินเฉยหรือพูดจาแย่ๆ ใส่เธอก็ตาม แต่ลุงช่างตีเห็นทุกอย่าง เขามองหลานสาวตัวเล็กตัวเล็กที่เติบโตท่ามกลางคำซุบซิบนินทา แล้วก็อดไม่ได้ที่จะพูดว่า มะลิ เจ้ารู้ไหมว่าคนที่ให้จริงๆ น่ะไม่ได้รอให้ใครขอบคุณหรอก แค่รู้ว่าเขายังมีให้แบ่งก็พอแล้ว มะลิพยักหน้าแล้วยิ้มจางๆ น้ำตาคลอแต่ไม่ไหล และวันหนึ่งมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น ฝนไม่ตกตลอด 3 เดือน ฤดูฝนที่ควรจะชุ่มฉ่ำกลับแล้งผิดปกติ บ่อน้ำแห้ง คลองเหือด ข้าวในนาก็เหลืองกรอบเหมือนฟาง สัตว์เลี้ยงเริ่มอดน้ำ ชาวบ้านที่เคยมีแต่ของใช้เพราะทองของมะลิ เริ่มไม่มีข้าวกิน ไม่มีน้ำดื่ม ของที่เคยขายได้ตอนมีทอง พอไม่มีทองก็ไม่มีใครซื้อ คนที่เคยถือดีเริ่มกลับมาหาลุงช่างตี และถามไถ่ถึงต้นไม้ทองคำว่ายังอยู่ไหม หรือจะมีวิธีไหนเรียกมันกลับมาได้ แต่คำตอบของลุงก็คือมันไม่ใช่เรื่องของทอง แต่เป็นเรื่องของใจ แล้วอยู่ๆ วันหนึ่งมะลิหายไป เธอเขียนจดหมายสั้นๆ ไว้ให้ลุงช่างตี อ่านแล้วก็ทำเอาชายแก่ต้องนั่งนิ่งน้ำตาซึม หนูจะไปขอขมาต้นไม้ทองคำค่ะ หนูไม่รู้ว่าจะยังช่วยอะไรได้ไหม แต่ถ้าต้นไม้เกิดมาจากใจ หนูก็อยากลองให้ใจหนูอีกรอบหนึ่ง วันนั้นเธอเดินเข้าป่าไปเพียงลำพัง ไม่มีข้าวของ ไม่มีตะกร้า มีแค่ใจของเด็กหญิงตัวเล็กตัวเล็กที่ยังเชื่อว่าการให้มันมีพลังจริง เธอไปถึงต้นไม้ต้นนั้น ที่ตอนนี้ดูเหมือนแค่ท่อนฟืนยักษ์ตายซาก มะลิคุกเข่าลง วางมือแนบกับลำต้นที่เย็นเฉียบแล้วพูดเสียงเบา ขอโทษนะ ที่หนูดูแลเธอไม่ดีพอ หนูแค่คิดว่าถ้าทุกคนได้แบ่งปัน เธอจะดีใจ แต่หนูไม่รู้เลยว่า คนบางคนไม่ได้อยากรับเพื่อแบ่งต่อ เขาแค่อยากเอาไว้คนเดียว เธอพูดอย่างนั้นแล้วหลับตา มือยังแตะอยู่ที่ลำต้น ผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่มีใครรู้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่มีใครคาดคิด เมฆครึ้มลอยมารวมกันเหนือป่า เสียงฟ้าร้องคำรามเบาๆ และหยาดฝนเม็ดแรกก็ตกลงบนหน้าผากมะลิ จากนั้นเม็ดที่สอง สาม สี่ ฝนตกลงมาจริงๆ ทั่วทั้งป่าเปียกโชก กลิ่นหอมของดินเปียกชุ่มทำให้มะลิลืมตาขึ้น แล้วสิ่งที่เธอเห็นตรงหน้าทำเอาเด็กหญิงต้องเอามือปิดปากด้วยความตกใจ ลำต้นที่ดำไหม้เริ่มมีไอสีทองระยิบระยับซึมออกมาตามรอยแตก กิ่งแห้งๆ งอกใบอ่อนสีเขียวเรืองๆ ขึ้นมา แสงเรืองรองที่เคยหายไปค่อยๆ กลับมาอ่อนๆ เหมือนหายใจเบาใจเบา ต้นไม้ทองคำยังไม่ตาย มะลิรีบวิ่งกลับหมู่บ้าน น้ำฝนเปียกชุ่มทั้งตัว พร้อมข่าวดีที่ทำให้คนทั้งหมู่บ้านเริ่มร้องไห้ ต้นไม้ทองคำยังอยู่ แต่แทนที่มะลิจะชี้ทางให้ชาวบ้านตามไป เธอกลับบอกทุกคนว่า ครั้งนี้ต้นไม้จะไม่ให้ผลทองคำแก่คนที่โลภอีกแล้ว แต่ถ้าใครอยากได้ขอให้เอาน้ำใจไปแลกเท่านั้นค่ะ หลังจากมะลิกลับมาบอกข่าวว่าต้นไม้ทองคำยังไม่ตาย ทุกคนในหมู่บ้านต่างก็พูดไม่ออก บางคนก็แอบน้ำตาซึม บางคนเงียบกริบ ไม่กล้าแม้แต่สบตาเธอ โดยเฉพาะคนที่เคยคืนของ เคยด่าทอ เคยตั้งข้อกล่าวหา ตอนนี้ทุกคนเริ่มถามตัวเองว่า เราเคยทำกับเด็กคนนี้ไว้ยังไง และวันรุ่งขึ้นมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น บ้านของลุงช่างตีกลายเป็นสถานที่ที่คนเริ่มแวะเวียนมา บ้างก็เอาข้าวสารเล็กน้อยมาให้ บ้างก็ยกขันน้ำเย็นมาวางหน้าบ้าน บ้างก็ถือผ้าเช็ดตัวใหม่ที่ตัดเย็บเองมาแขวนไว้กับราวไม้ ไม่มีใครพูดอะไรมาก ไม่มีเสียงขอโทษตรงๆ แต่ทุกการกระทำนั้นคือคำว่าขออภัยที่แท้จริง มะลิเห็นก็ยิ้มเงียบๆ ไม่ได้พูดอะไรมากเช่นกัน เธอรู้ดีว่าถ้าจะปลูกอะไรขึ้นมาใหม่ ต้องใช้ความเข้าใจเป็นปุ๋ยก่อน วันต่อมามะลิพาชาวบ้านบางส่วนที่สมัครใจจะไปด้วยใจจริงเดินเข้าป่าไปหาต้นไม้ทองคำ คราวนี้ไม่มีใครพกมีด พกกระสอบ หรือเอารถเข็นไปด้วย ไม่มีใครหวังจะตัดกิ่ง ขุดราก หรือหอบทองกลับบ้าน มีแต่ขันน้ำ ขนมพื้นบ้าน ผ้าเช็ดหน้า และคำพูดแผ่วเบา ขอบคุณนะที่เคยให้พวกเรา เราเองก็อยากจะให้เจ้าบ้าง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทันที ไม่มีทองคำตกลงมา ไม่มีเสียงดนตรีจากสวรรค์ แต่เด็กหญิงชื่อมะลิมองเห็นสิ่งหนึ่งบนกิ่งไม้แห้งๆ มีใบเล็กๆ สีทองอมเขียว แตกหน่อขึ้นมาเป็นคู่แรก มันไม่ใช่ทองแท่ง ไม่ใช่ผลไม้มหัศจรรย์ แต่มันคือสิ่งมีชีวิตที่กลับมาเพราะได้รับความรักอีกครั้ง มะลิพูดกับทุกคนด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ต้นไม้ทองคำไม่เคยต้องการอะไรนอกจากให้เราให้กันจริงๆ ไม่ใช่เพื่อหวังสิ่งตอบแทน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหมู่บ้านแห่งนั้นไม่ได้ร่ำรวยด้วยทองอีกเลย แต่กลับร่ำรวยด้วยน้ำใจ มีการแบ่งของกินในตลาดแบบไม่ต้องตั้งราคาเป๊ะๆ ถ้าใครลำบากก็หยิบก่อน จ่ายทีหลังก็ได้ งานวัดจัดขึ้นทุกเดือน เพราะทุกบ้านช่วยกันคนละไม้ละมือ แม้แต่จันชายผู้เคยโลภมากที่สุด ในวันที่เขาหายป่วย เขาก็มาเงียบๆ ยืนใต้ต้นไม้แล้วพูดคำเดียว ขอโทษ แล้วต้นไม้ก็ปล่อยใบทองคำใบหนึ่งหล่นลงมาหน้าตักเขา ไม่ใช่เพื่อให้รวย แต่เพื่อให้เขารู้ว่าการให้อภัยก็เป็นสิ่งพิเศษเช่นกัน และนั่นแหละหลานคือจุดจบของนิทาน ต้นไม้ทองคำ ทองอาจกลายเป็นหินได้ แต่น้ำใจที่แท้จริงไม่มีวันกลายเป็นอะไรอื่นนอกจากความสุข จำไว้นะลูก บางครั้งของที่มีค่าอาจไม่ส่องแสงเหมือนทอง แต่มันจะอบอุ่นหัวใจเหมือนไอแดดยามเช้า และวันหนึ่ง ถ้าหลานเจอต้นไม้ที่ออกลูกเป็นทองคำ ลุงหวังว่าหลานจะเลือกทำแบบหนูมะลินะ